ครับ
นี้มาดูท่าทีของนานาชาติ ซึ่งคนสำคัญก็คงจะต้องเป็นคุณทรัมป์ใช่ไหมฮะ
ค่ะทรัมป์ค่ะเมื่อวานนี้ก็พูดเลยนะคะ
ฮะ
เขาไปร่วมงานที่เพนซิลเวเนียคุณผู้ชม แล้วก็มีการพูดถึงความขัดแย้งที่ยกระดับขึ้นมาสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชานะคะ โดยโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ประธานาธิบดีสหรัฐออกมาระบุว่า เตรียมที่จะต่อสายถึงผู้นำไทยและผู้นำกัมพูชา เพื่อที่จะหาทางยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยสำนักข่าว Newsweek รายงานนะคะว่าในทรัมป์กล่าวในการประชุมรัฐเพนซิลเวเนียว่าเขาไม่อยากจะแจ้งข่าวร้าย แต่ว่ากัมพูชาไทยปะทะกันอีกครั้งหนึ่ง และเขาจะต่อสายพูดคุยกับทั้งสองชาติในวันพรุ่งนี้ บนโลกนี้จะมีใครพูดได้ว่า ผมเคยต่อสายเคยหยุดสงคราม ที่ประเทศทรงพลังแบบนี้ทั้งไทยและกัมพูชา พวกเขาสู้รบกันอีกแล้ว และผมจะทำแบบนี้อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวแทนของทรัมป์นะคะ กล่าวว่าผู้นำสหรัฐได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งไทยและกัมพูชาทำตามข้อตกลงหยุดยิงในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมกล่าวด้วยนะคะว่าทรัมป์เนี่ยมุ่งมั่นที่จะยุติความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง และคาดหวังให้รัฐบาลกัมพูชาและไทย ปฏิบัติตามพันธกรณีของตนอย่างเต็มที่ในการยุติความขัดแย้ง แล้วก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะเอาเรื่องของการเจรจาภาษีมาต่อรอง มาบีบคั้นให้ไทยเนี่ยต้องยุติการสู้รบกันด้วยนะคะพี่หนุ่มพี่โก้
ก็ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของทางสหรัฐนี่มาโกรูบิโอก็เนี่ยฮะแสดงความกังวลต่อเหตุปะทะนะฮะแล้วก็บอกว่า ย้ำจุดยืนว่าทั้งสองฝ่ายควรยุติการสู้รบทันทีปกป้องพลเรือนและเดินหน้ากลับสู่กระบวนการลดความตึงเครียดตามข้อตกลงสันติภาพที่ลงนามกันที่กัวลาลัมเปอร์ แล้วก็บอกว่าสหรัฐเนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้แนวทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามต่อไปนะโดยทางสหรัฐเนี่ยกังวลต่อการสู้รบที่ยังคงดำเนินอยู่แล้วก็ขอให้ไทยและกัมพูชาไปปฏิบัติตามมาตรการลดความตึงเครียดนะฮะที่มีการเซ็น a Joint Declaration กันไปที่กัวลาลัมเปอร์นั่นนะ
ครับ
ทีนี้มาดูท่าทีของนายกเราบ้าง
ค่ะ
นายกเรานี่เมื่อวานจริงๆก็คืออยู่ที่สภาเป็นหลักนะฮะเพราะว่ามีการพิจารณาร่าง
ใช่ รัฐธรรมนูญ
แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญวาระสองนะฮะแต่ว่าก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารนักข่าวก็แอบไปเห็นนะคือถ่ายเห็นว่า
ค่ะ
นายกกำลังไถฟีดอยู่นะฮะก็ตอนหลังก็มาถามว่าเอ๊ะไถเรื่องไถฟีดเรื่องอะไรก็บอกว่าก็เนี่ยมีข่าวว่าทางอนุเอ่อทางทรัมป์จะโทรมาหาก็เลยต้องเช็คว่ามันจะโทรโทรมาหาอย่างไรอะไรแบบไหนยังไงนะฮะก็มีเสียงท่านนายกในเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังกันฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมีการนัดกัน ไม่ใช่แบบ ระดับผู้นำคุยกันไม่แบบอยากจะโทรกดโทรมาอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ มันจะต้องมีการนัดกัน แล้วก็ต้องมีประเด็นที่คุยกัน เพราะฉะนั้น เรายังมีเวลาที่จะ
ที่จะเตรียมตัวใช่ไหมคะ
เตรียมเตรียมประเด็นต่างๆนะครับ แล้วการการพูดคุยกันก็ ก็ก็ จะต้องเกิดขึ้นอย่าง เราผมผมก็ต้องเชิญท่าน รัฐมนตรีที่ที่แน่นอนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ถ้าจำเป็นก็
ต้องมีฝ่ายทหารด้วยไหม
เชิญ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด หรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับผมทำทุกอย่างต้อง
ค่ะ
ต้องตรงไปตรงมาทุก
ค่ะบทเรียนที่ผ่านมา
นอกจากนอกจาก
ทุกทุกฝ่ายทุกฝ่ายต้อง
ที่ไปที่มาเลเซียบทเรียนที่ผ่านมาที่มาเลเซียนี่มันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะ
นอกจากสหรัฐแล้ว จีนหรืออะไรเงี้ยมีมีติดต่อมาบ้างไหมคะนอกจากสหรัฐแล้วจีนหรืออะไรเงี้ยประเทศพวกผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมีการติดต่อมาไหมคะ
อะไรนะ ไม่มีครับไม่มี
หมายถึงบท
ก็มีท่าทีสหรัฐคนเดียว
การการการติดต่อเนี่ยต้องติดต่ออย่างที่ผมบอกต้องติดต่อผ่านช่องทางทางการทูตนะ
ต่อผ่านช่องทางกระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ เมื่อเมื่อมีการติดต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางกระทรวงต่างประเทศถึงจะแจ้งผมให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะบทเรียนที่ผ่านมาที่มีภาพการไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ของรัฐบาลที่แล้วที่ให้หยุดยิงอ่ะมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นอีกใช่ไหมคะ
มันมันก็ไม่ได้บทเรียนนะ
หมายถึงว่า
มันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อให้เกิด
ครั้งที่แล้วมัน อืม
สันติภาพในในภูมิภาคนี้ถูกไหมครับ
อืม
แล้วเราก็มีเงื่อนไข ที่จะต้อง ปฏิบัติกันทั้งสองฝ่าย แต่ปรากฏว่า อีกฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติ แต่ฝ่ายเรา
ครับก็อย่างว่าท่านนายกก็บอกว่าโอ้ยถ้าจะโทรมาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆก็ยกหูโทรศัพท์แล้วก็โทรมาคุยเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันก็ต้องมีโปรโตคอลนิดหน่อยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ก็ต้องมีการเตรียมการทางเราก็ต้องมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้ามานั่งมานั่งฟังด้วยเพราะว่าอย่างรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมอะไรเงี้ยนะฮะทางฝั่งเขามันก็ต้องมีมีเอ่ออย่างน้อยๆกับรัฐมนตรีต่างประเทศเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการนัดหมายวางประเด็นที่จะพูดคุยกันนะฮะเพราะนั้นท่านก็บอกว่ามันก็มีเวลาที่ต้องเตรียมตัวนะฮะแต่นี้ในประเด็นรายละเอียดเนี่ยก็บอกว่าจะมาบอกว่าอยู่ๆให้เราหยุด
ครับ
ยิงแล้วก็มากลับมาเจรจาเนี่ยมันคงไม่ใช่เพราะว่าก็คงต้องมีการเล่าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนว่าเหตุที่มันมีการปะทะกันคราวนี้เกิดจากอะไรนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าการลงนามครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องการสันติภาพให้เกิดขึ้นก็จริงแต่ว่าเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติแต่เราปฏิบัติครบเนี่ยมันเราก็ต้องอธิบายให้กับทางทรัมป์เขาทราบนะแล้วเราที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทำผิดตามเงื่อนไขแม้แต่ข้อเดียวถ้าในเมื่อตอนนี้เนี่ยมันมีการไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขมันก็เป็นเหตุที่ทำให้เราก็คงจะยังไม่เจรจาในตอนนี้เพราะตอนท้ายเนี่ยนักข่าวถามว่าถ้าถ้าทรัมป์ให้ขอให้ไทยไปอยู่ในจุดการเจรจาเนี่ยไทยจะยอมหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นายกก็ย้ำว่าไม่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 ท่านก็ต้องฟังคำอธิบายสถานการณ์จากผมก่อนอ่า
อืม
ครับ
นะฮะ
นายกบอกว่าท่านไม่มีทางรับทราบข้อมูลมากกว่าผมอยู่แล้วก็ต้องอธิบายให้ท่านฟังนะฮะ
ฮะ อืม
ทีนี้ค่ะ
นี่นายกกำลังพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
ค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าสื่อต่างชาติที่เล่าเรื่องราวการปะทะกันระหว่างกัมพูชาและก็ไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เอยหรือว่าอัลจาซีราที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นคน เอ่อ หมายถึงที่บอกว่าไทยเนี่ยเป็นคนโจมตีก่อน พี่หนุ่มพี่โก้คิดว่ายังไงบ้างคะ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ายังไงบ้างคะ
โอ้รายละเอียดนะครับ
ไม่คือผมดูในเนื้อข่าว
ครับ
ก็เขียนย้ำเหมือนกันนะฮะว่าต่างฝ่ายต่างกล่าวหาคือเขาเขาเขาไม่สื่อส่วนใหญ่เท่าที่ไปอ่านในรายละเอียดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไม่ได้บอกว่าเราเป็นฝ่ายเริ่มหรือกัมพูชาฝ่ายเริ่มคือเขาก็เขาก็บอกว่าต่างฝ่ายต่างกล่าวหาว่าเอ่อเริ่มก่อนอีกฝ่ายเริ่มก่อนเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขียนชัดเจนว่าว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม แต่ประเด็นอยู่ที่พาดหัว
แต่ไอ้คำว่า air strike ที่เป็นข่าวเนี่ยมันเป็นก็เราก็
ข่าว ค่ะ
air strike จริงไงฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเราใช้ เอฟ สิบหก ไป air strike ใช่ไหมอืม
ค่ะ
นะครับเอ่อมีการให้สัมภาษณ์ออกมาจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะฮะอธิบดีกรมสารนิเทศคุณนิกรเดชพลางกูลนะฮะเขาตอบสองกรณีกรณีโดนัลด์ทรัมป์นะครับนับจากจนถึงบัดนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆว่าจะมีการขอคุยในประเด็นระดับผู้นำนะฮะคือท่านนายกรัฐมนตรีมีเสียงไหม
ฮะ มีเสียงนะฮะ ฮะมีเสียง
นะฟังเสียงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยก่อนครับคุณนิกรเดชพลางกูลครับ
กระทรวงต่างประเทศยังไม่สาสามารถ confirm ได้ว่านับนับจนถึงบัดนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆนะครับว่าจะมี การขอคุยกันนะฮะในระดับผู้นำคือท่านนายกรัฐมนตรีจนถึงตอนนี้ไม่มีนะครับ ดังนั้น ก็ไม่น่าจะมีการคุยกันอย่างที่เป็นข่าวนะครับประเด็นถัดมาก็คือ หากมีการคุยกันเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องรับฟังก่อนนะครับว่าทางท่านประธานาธิบดีสหรัฐต้องการจะส่งข้อความอะไรส่ง message อะไรนะครับท่านอาจจะเพียงต้องการส่ง message ถึงความหวังดีต่อสองประเทศเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับหาก ผมก็อยากจะให้ไลน์ของการที่ท่านนายกรัฐมนตรีตอบผู้นำมาเลเซียเมื่อวาน ว่าหากหากมีการ เสนอให้มีการพูดถึงการเจรจา คำตอบคงเป็นคำตอบเดียวกันกับที่เราให้ฝ่ายมาเลเซียคือฝ่ายไทยยังไม่พร้อมครับ
อืมก็เป็นคำตอบเดียวกันนะฮะว่าเรายังไม่เจรจานะฮะ
ครับ นะฮะคือโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยพูดถึงกรณีโดนัลด์ทรัมป์หนึ่งแล้วก็พูดถึงกรณีของอันวาอิบราฮิม
ค่ะ
ฮะ
นะครับซึ่งพยายามนะฮะรอบที่สองแล้วนะนะฮะเพื่อจะมาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็บอกนี่แหละคำตอบเดียวที่เราให้ไปก่อนหน้านี้ก็คือฝ่ายไทยยังไม่พร้อมครับ